ไม่แปลกครับที่คุณจะคุยกับคนจีนไม่รู้เรื่อง เวลาคนจีนทักกันตอนแรกก็จะบอก你好你好คือสวัสดีแต่หลังจากนั้นพอรู้จักกันแล้วตอนเช้าเราก็จะบอกว่า早啊早啊หรือสั้นๆ早ไว้ทักตอนเช้าว่าสวัสดีตอนเช้า ถ้าเกิดเจอกันเวลาอื่นถามว่ากินข้าวหรือยังครับก็吃饭了吗吃饭了吗หรือจะไปไหนก็บอก去哪里去哪里ตัวสรรพนามตัวแรกเราก็เปลี่ยนไปครับว่าจะเป็นคุณก็จะเป็น你นะครับ ถ้าจะเป็นชื่อเลยก็บอกชื่อเสี่ยวหมิง你去哪里คนจีนจะไม่ทัก你好你好อยู่ตลอดเวลานะครับเขาจะทักเป็นกิริยาบถที่กำลังทำอยู่ณตอนนั้นนะครับ และอีกจุดหนึ่งก็คือภาษาพูดนะครับ มักจะไม่เหมือนภาษาในหนังสือจะไม่ค่อยทางการนะครับ ยกตัวอย่างเพิ่มเติมทำอะไรอยู่แล้วก็บอกว่า在干嘛在干嘛หรือตัวอย่างการตอบรับก็อาจจะเป็น好好的 OK
ใครอยากเรียนกับผมนะครับรูปผมตรงนี้กดได้เลยครับ กดไปที่หน้าโปรไฟล์ครับ จะมีช่องให้คุณนะครับ กดทักหาผมอยู่ทักมาครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ครับ